ก็สวัสดีนะครับผมพบผมเช่นเดิมนะครับไอเฮียคิววันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ
Wow.
ชิวชิวชิวหน้ามอไซค์ จะมาติดตัว บาจาร์นะครับผมเป็นแต่ว่าเป็นชิวของตัว เอ็น เอส สองร้อยนะครับ หน้าตาก็จะ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดู เป็นชิวของตัว แซด สามร้อย หรือ แซด สองห้าศูนย์ นะครับ จะเอามาแปลงติดนะครับ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้เลย ไม่กิฟนะครับผม ยังสวย วัสดุนะครับผมก็เป็น พลาสติกหรืออะคริลิกอะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่า แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดู ใหม่ๆเลย ห่อมาอย่างดี สาม สี่ ห้า ชั้นนะครับ ลองดูตรงๆแกะออกเฮ้ย เป็นไง หน้ารถผมก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ จะลองมาติดตั้งให้ดูว่าติดตั้งแล้วมันจะออกมาสวยไหมเข้ากันไหม เป็นยังไงครับ แล้วก็มาดูวิธีการติดตั้งกันว่า มันเป็นยังไง ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ก็นี่นะครับ ผมก็จะติดให้มัน ประมาณนี้ช่วยแบบ รับลมหน่อยนะเขาเรียกว่าอะไรช่วยบังลมหน่อย
Wow.
ให้มันสูงขึ้นประมาณนี้แต่ว่าข้างๆก็จะ อาจจะไม่ติด ไม่ติดแนบไปถ้าติดแนบไปมันจะเป็น แนวล้มไปประมาณนี้ จะติดให้มันชันขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มัน บังลมได้ดีขึ้นนะครับ โอเคถ้าเราติดเสร็จก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จะเข้าไปลองติดกันเลย อันดับแรกครับแต่เราจะถอดหน้ากากตัวนี้ออกมาก่อนโดยการขันน็อตสองตัวก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ อาจจะ ไม่เหมือนกันกับรุ่นอื่นนะแต่ก็ ลองดูวิธีการถอดของแต่ละรุ่นนะครับแต่ว่าจะ ติดให้คร่าวๆให้ดูว่าถ้าติดแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็วิธีติดตั้งแบบทำขาเองแบบไหนสามารถติดได้นะครับใช้วัสดุอะไรทำ ไป ก็เดี๋ยวเราจะยึดน็อตที่ ตรงนี้กับบาร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ทำเป็นเหล็กออกมารับ มุดผ่านช่องนี้ตรงนี้มันจะมีช่อง ก็อีกคู่หนึ่งก็รับกับบาร์ข้างบน อ่าเมื่อเราดัดนะครับผมจนเข้ารูปได้ที่ ได้องศาได้อะไรเรียบร้อยแล้วก็เอามาขัด พ่นสีปกตินะครับนี่คือ ผมก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาบิดเบี้ยวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองประกอบให้ดูแต่ว่ารถแต่ละคันมันดัดเหมือนกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ดัดให้ดูนะครับ
อันนี้ผมก็จะติดยางรองขาโต๊ะเพิ่มเข้าไปนะครับสี่ตัว
ก็เสร็จไปกับเรียบร้อยแล้วครับกับการติดชิวหน้านะครับ อ่าแต่เมื่อคืนมันมืดแล้วนะได้ถ่ายถ่ายตอนเช้า สวยนะครับ ดูแบบบึกบึน ขึ้นดูมีมิติขึ้น นะครับ แล้วก็ ที่ติดก็นี่ครับง่ายๆเลยคือ ไอ้ตัวนี้แม่งหล่นหายเลยเอาตัวนี้มาติดแทน คือยึดกับบาร์เนี่ยครับ ตัดเหล็กยาวสองเส้น แล้วก็ยึด ตัดตัดเหล็กยาวสองเส้นยึดข้างบนนะ ตัดรูปบนเส้นหนึ่ง แล้วก็ข้างล่าง ยึดมาจากตรงที่เปิดให้ดูตอนแรก ครับแล้วก็ดัดจนได้มุมด้านสามนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนี่แผ่นรองยาง รองไว้กันมันหักกันมันอะไรมันจะได้แบบเวลาใครไปยางมันจะได้ยุบ มันจะแน่นๆกันคลายตัวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหล็ก เหล็กแผ่นเล็กๆเศษที่เหลือเอามา เอามาร้อยระหว่างรูบนกับรูล่างด้วยก่อนยึดนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงก็ทดลองใช้มาแล้วครับ ตอนแรกอะทำอะตรงนี้มันมันเหลือ มันเหลือที่เยอะไปอะลมมันขึ้น อันนี้ขยับใหม่ละ ขยับใหม่ละ ไม่ค่อยมีช่องละพอดีละ การใช้งานก็ หลังจากลองขี่นะครับก็ดีขึ้นนะ ลมมัน ลมมันมันไม่ใช่ไม่ตีตัวเราเลยมันก็ยัง มีโดนตัวเราบ้างก็คือเป็นลมลมพัด พัดลมปกตินะครับ มันไม่ใช่ลมที่เป็นก้อนๆลูกๆเหมือนแบบ เคยขี่รถเร็วๆแล้วแบบยื่นมือออกไปจากรถยนต์มาเออแบบเป็นลมปะทะ แรงเป็นลูกๆแบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนขี่ก็ลองอยู่เหมือนกันนะก็ลองดูเอามืออังอังตัวตอนนั่ง <coughs> ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาก็ รู้สึกว่า ลมมันจะนิ่งครับจนถึงช่วง ช่วงคางเลยก็คือ ช่วงช่วงแบบช่วงตรงคาง ที่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะนะฮะอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของหมวกที่ทำแอโรไดนามิกครับแต่ว่าทีนี้ ตรงตัวเรามันก็มีลมตีอยู่บ้างก็ไม่ร้อน ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันมันตัดลมเลยมันจะตัดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมว่ามันจะร้อนไหมเพราะเราไม่เคยติดชิวใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็เออมันก็มีลมมาโดนตัวเราบ้างแต่ก็คือไม่ใช่เป็นลมก้อนใหญ่แบบ รู้สึกเหมือนแบบเป็นลูกๆอะไรเงี้ยเวลาขี่ลม เอาเวลาขี่รถเร็ว แต่ทีเนี้ยลองเอามือมาอังตรงนี้เออจริงมันตัดลมจริงเพราะตรงนี้มันจะเป็นลมที่รู้สึกแบบเป็นก้อนวูบวูบวูบใส่มือเลย แต่ว่าก็ลองเหมือนที่บอกแหละลองไล่ระดับขึ้นมาคือสุดท้ายแล้วมาตัดได้ถึงตรงช่วงคางเรา ที่เหลือก็หมวกแล้วครับแต่ก็ดูดีขึ้นสวยขึ้นดูแบบล้ำลึกขึ้น ดูสไตล์ทัวริงมากขึ้นนะครับ